Mid Year Sale ลดกระหน่ำกลางปี สินค้าหั่นครึ่งราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกบอลโยคะ เจ็ดสิบห้า ซม สีน้ำตาลพร้อมที่สูบลม ราคาปกติอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า บาท ลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แก้วเก็บอุณหภูมิ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร ผลิตจากวัสดุสแตนเลสคุณภาพดี มีความทนทานต่อการใช้งาน มี สาม สีนะคะ สีแดง สีดำ และสีขาวค่ะ Luma Connect หลอดไฟ แอล อี ดี อัจฉริยะ เก้า วัตต์ แม้คุณจะไม่ได้อยู่บ้าน สามารถควบคุมหลอดไฟอัจฉริยะ เปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้อย่างง่ายดาย ต่อมานะคะก็จะพาไปชมสินค้าที่เข้าร่วมแคมเปญเพิ่มเติมนะคะ ว่ามีสินค้าตัวไหนที่ลดหารครึ่งราคา ลดกลางปีอีกนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ แอล จี เครื่องซักผ้าฝาหน้า เก้า กิโล ซักผ้าสะอาดถนอมผ้า เพิ่มประสิทธิภาพของการซัก และถนอมผ้าอย่างสูงสุด ต่อมานะคะ เบนก้า เครื่องอบผ้า สีเขียวสดใส ทำให้ผ้าแห้งและกลิ่นอับ ไม่ง้อแดด ราคาปกติอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ประหยัดไปตั้ง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนต่อมานะคะ จะพาไปชมทีวีค่ะ ซัมซุงโทรทัศน์ ยู เอช ดี ที วี ขนาด เจ็ดสิบห้า นิ้วสีดำ ราคาปกติอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ประหยัดไปตั้ง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เข้ามาช็อปเข้ามาชมสินค้าลดกระหน่ำกลางปี ลดหารครึ่งราคากันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย